เห็นไอ้แม่เบสเต้นเมื่อกี้อยากเต้นด้วยเลยนะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับผมตอนนี้นะครับผมผมเดินไปห้องน้ำตอนแรกนึกว่า น้ำเจ้าพระยาหนุนสูงนะครับไม่ใช่ครับห้องน้ำเต็ม
อ่า แล้วก็ขอขออีกเรื่องหนึ่งคือเรามี
กิน อะไรฮะ
live stream นะครับไม่ห้าม ห้ามไลฟ์ห้ามไลฟ์นะครับมีมีพี่ๆไลฟ์ด้วย
อ๋อเอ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 อ ไม่ต้องเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ขนาดนั้นนะครับ
อ่า เขาซื้อไลฟ์แล้วเนาะ
เออ ซื้อมากก็หลายตังค์อยู่ดีเออ เมายังเมายัง
ไม่เขาไม่ได้ดื่มเลย
เหรอ
ใช่
ไม่ยืมทำไมเข้าห้องน้ำบ่อยจังวะ
ก็กินน้ำเปล่า
<laughs> โอ้ยตอนนี้รู้สึกว่าไฟส่องตามพี่เบสมาด้านหน้าเราวันนี้โอ้โห
มาดูความสวย ไม่แต่ไม่เห็น
เอา หัวเกี่ยวเด้อ เสียงในหัวแรงไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เพิ่งรู้นะพี่เบสเป็นคนแรงขนาดนี้
ไม่ใช่มอง เออ
<laughs> เออวันนี้ก็
ข้างหลังอ๋อ
อ๋อ
คนสวยอยู่ในจอ ใช่ไหม
อยู่กันมาสามสี่ปีก็วันๆอยู่นะวันวันๆอยู่นะ
เออ อย่าว่า
<laughs> ไม่หรอก เปลี่ยนลุคแล้วเปลี่ยนลุคแล้วพี่ป๊อปเปลี่ยนลุคครับผม
เออ เปลี่ยนลุคเป็น
รับ
โอ้ย
<laughs> เฮ้ยเหมือนซ้อมกันมาเลยวะ <laughs> ยังไงฮะก็สวัสดีทุกคนนะครับผมร่วมสนุกกันค่ำคืนนี้แน่นอนนะครับกับงานเคาน์ดาวน์ปีนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่
เป็นอีกปีหนึ่ง
จริง เห็นพี่ๆมากันตั้งแต่แบบก่อนลงทะเบียนคนเยอะมากๆแล้วก็วันนี้มีบูธกิจกรรมของ
โอ้โห ใช่ครับ
ที เอ็น ดี แล้วก็ ซี เอ็น พี วันนี้มีใครได้รางวัลใหญ่ไหมครับ
รางวัลใหญ่ครับรางวัลใหญ่มีใครได้ไหม ถ้าใครเอากลับไม่ไหวครับซื้อคืนชิ้นห้าร้อยนะครับ
อ่า
นะ อะไรใหญ่
อะไรนะ
เออ ฮะ
มาม่า
อ๋อมาม่า
เออก็ไว้กินข้ามปีเป็นอาหารเช้า
ยังเหรอ <laughs> เอากินข้ามปีเลยเหรอเอาไปกินข้ามปี ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะพูดเยอะแล้ว
ก็พูดอีกได้
พูดอีกพูด
<laughs>
เฮ้ย ก้าวขาไหนขึ้นเวทีวะวันนี้ ไม่แรงนะ ฮะ
มามาด้วยกันเดินขึ้นเวทีพร้อมกันเลยเมื่อกี้
มาด้วยกันมาด้วยกันมาด้วยกัน เอ อ เราเราจะ
ก็เดี๋ยววันนี้จริงๆแบบเห็นตั้งแต่น้องๆเตรียมความพร้อมตั้งแต่ซ้อมตั้งแต่
ใช่ครับ
ที เอ็น ดี ซี เอ็น พี นุกนุกปาย
ใช่ ถือว่าถือถือถือตลกเช
จริงๆเราเตรียมความพร้อมแล้วก็เราคุยงานประสานงานกันตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับทุกอย่างมีการเตรียมงานเป็นอย่างดีสำหรับงานวันนี้เพื่อพี่ๆทุกท่านนะครับ
ครับ ครับ จริงๆคนอาจจะเตรียมลานนะแต่บางท่านกลับบ้านแล้วนะครับผมเออกลับบ้านแล้วเออเดี๋ยวฮะ
อ่า ใช่
กลับไปหาครอบครัวแล้วนะครับผมเออแต่ว่าวันนี้
เออ แสดงว่าตรงนี้ไม่มีครอบครัวเหรอ
ยังครับ
อ่า
เพราะว่า ฮะ ไม่มี โอ้ โดนหลายดอกให้แม่เบสวันนี้เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่า
โอ้
อ่าเขาอาจจะมีครอบครัวแต่วันนี้ก็มารับความสุขจากนุกปายด้ว่ย
ใช เอาแฟนมาด้วยนะวันนี้เอาแฟนมาด้วยเยอะเลยนะครับผมเออ
ฮะ อ่า
บางคนก็กลัวเราเห็นแฟนเนาะ
อืม ไม่
ยันเข้าวางจากความมีผัวนะ
ไม่แล้วถ้าถ้าเราเห็นแล้วเราจะว่าไหม
ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าหรอก
เออเราก็ไม่ว่าหรอกเออ ก็ถือ
ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ พุทธังธรรมังพุทธังสังฆัง โอ้พึ่งพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะช่วงนี้พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเรา
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างตรงแบบหนุ่มน้อยตกน้ำเห็นวันนี้แบบ
โอ้โห หนุ่มน้อยตกน้ำนะครับผมทุกคนก็อาจจะหวังว่า มันไม่แม่นอ่ะ
อ่า
ไม่แม่นหรอกแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ขึ้นอะมันหนักอะเนาะ ผมขึ้นอยู่นะตอนแรกว่าจะไอ้แซกขึ้นสงสารถังมันอะ ชื่อชื่อชื่อ ขออนุญาตนะครับสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับผมพอดีเราอยู่ใกล้แม่น้ำนะครับ
ไม่ใช่
<laughs>
ชิ
ชื่อเออ ฮัลโหลฮัลโหล
อ่า
พอเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมสองตัวเลยปะ ชื่ออ๋อ
อันนี้ได้ไหมอ่าโอเคอันนี้ได้
โอเค ทำไมมันดัง โอเคครับก็วันนี้ก็มี ล้วงไข่
อ่าล้วงไข่
ล้วงไข่ ล้วงไข่บอสธนดลวันนี้ก็โอ้โห บางคนก็ได้มีพวกผมมี gift voucher ไปเที่ยวด้วยได้ถ่ายรูปได้อะไรด้วยเออใช่
อ่ามีของรางวัลพิเศษเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
แล้วก็มีเห็นได้มีถ่ายรูปกับน้องๆด้วย
ใช่
ของ ซี เอ็น พี ก็จะเป็นเอ่อ สอยดาวกับปลาโป่งนะครับวันนี้สนุกมากๆบางคนก็ได้ลูกอมได้ลำไยได้อะไรอย่างเงี้ยไปอันจริงๆรู้สึกว่าได้ลำไยนี่แอบโกรธนะถ้าได้เองอะ
อ่า ทำไม
ไม่อยากได้
ทำไม อ๋อ <laughs> ไม่ผมผมเห็นนะเฮ้ยมันมีไอ เครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งอ่ะ
อ่า
ผมอยากได้มากเลยอ่ะเป็นรีเจนซี่เนี่ยใครได้บ้างใครได้บ้างฮะ
ยังเหลืออยู่ไปไปซื้อได้นะยังเหลืออยู่
ไหนๆก็มาด้วยกัน
หมดแล้วโอ้
หมดอยู่นั่นหรือว่าหมดอยู่นี่ ถ้าหมดอยู่นี่มีจำหน่ายไปซื้อเออ
เออ
อยู่นี่ก็หมด เฮ้ยหลังรถเรามาขายดิเฮ้ย เออมันของแท้ไหมเอามาชิมดูดิ เออมันของแท้ไหมน่ะ
เอามาขายไปซื้อสิ
เฮ้ย เอาจริงๆหมดจริงๆเหรอ อาทีมงานนะครับผมไอ้หมดหมดไหมหมดไหม โอ้ตายแล้วโซดากับเบิร์ด เขาไม่นิยมกินโซดาหรอกสารคามน้ำไม่ต้อง หมดเลยตังก็หมด
อ่า
ตังยังมีซื้อเฮ้ย
เงินเดือนเพิ่งออกไง
อ่าเงินเดือนเพิ่งออกครับผม โอ้วันนี้ก็ประมาณประมาณประมาณ เจ็ดแปดร้อยได้ไหม
ร้อนอ่ะ
ได้ไหมเจ็ดแปดร้อยได้ไหมวันนี้
ได้นะอืม
ได้นะ เสียดายเนาะ เสียดายน่าจะเต็มลานเนาะเต็มลานโอ้โหอย่างนี้นะ
อันนี้ก็ถือว่าพี่ๆมาเยอะมากๆนะครับ
มาเยอะมาเยอะครับก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่
ขอบคุณมากๆนะครับที่วันนี้
เสียสละเวลา
ใช่แบบมายืนตากแดดกันตั้งแต่ตอนกลางวันน่ะเอ็นดู
ครับเอ็นดูเอ็นดูนะ พวกเราเอ็นดูนะครับผมแต่ว่าไม่ไม่เบสดูเอ็นนะครับ
ไม่ได้เดินไปเลยวันนี้ <laughs> แต่แอบดูอยู่นะ
อะไร อ๋อ
<laughs> แอบดูผ่านๆ
ใครใครใคร
นะ
มีมีโดนใจใครหรือเปล่าไอของลิสแบนอะ
อ๋อริดแบนเหรอ
มีตัวเลือกมาใหม่แล้วนะไม่ไม่
น่าน่าจะพี่ยะ
อย่าไปแย่งยายกอยอย่าไปแย่งยายกอย
อ๋อโอเคได้ไม่แย่งหรอกไม่เอา
มีมีตัวเลือกมาใหม่นะไม่ใช่โอ๊ตแล้วนะ
น้องน้องดีม <laughs>
น้อง เฮ้ ย น้องดิมน้องดิม น้องดิม
อ่า
เออ
แอบดูก่อนว่าอยู่หรือเปล่า
น้องดิมน้องดิม ฮะ
อ่า
โอ้ยเอาดีให้แต่เขาเว้ยอันนวดมาเหสีนี่สัว เดี๋ยวไม่ได้ขอหยาดนะ
อ๋อนี่เขาก็เลยรู้จักชื่อเลยเมื่อกี้
เฮ้ยเราเบิด โอ้รอเบียร์อยู่โอ้กินโซ่จูเนาะ ไหนเอาไปมึงเอา เอาไม่ไม่เอาขวดมาดมดู
มีอยู่ในกระเป๋า
บนมันไฮเราครับ โอ้ยกอกเราขาวมากสู
เออ
โอ้
กินไปเยอะๆจ้า
ทำไม ระวังนะครับ ระวังนะครับคือออกไปนะครับตรงใต้สะพานมันมีด่านนะครับ
อ่า
อ่า ครับผม
วันนี้ก็ดื่มก็ขับขี่ปลอดภัยนะครับไม่ดื่มนะครับสำหรับใครที่ขับรถมา
ระวังนะ ครับ เออ อย่าดื่มให้เยอะแล้วเมานะครับ
อ๋อนั่งแท็กซี่ก็ดีแล้วถือว่า คิดมาแล้ว
<laughs> ใช่อ่ะ ไปยังไงต่อดีเรา
ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาทีมงาน
รอ On the Last นะครับแล้วก็คุณไปปาโอริโอนะครับ
ครับ On the Last วันนี้ลิสแบนร่วมกับน้องนุ๊กกับน้องปายนะครับสองชั่วโมงเต็มอิ่มแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวรอดูน่าจะมีเพลงใหม่ๆนะครับที่มาร้องวันนี้ด้วยวันนี้ถือว่าแบบพิเศษแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆนะครับ
อ่า ครับ ใช่ อ๋อ คือนึกว่าผลักผมมาทำอะไรนะ ไม่อยากใกล้แล้วเหรอ
ไม่นะ
ไม่นะไม่ ไม่นะ ไม่นะ อ่าคุยคุยกับมัมหน่อยโอ้ย
ว้าย
โอ้ย
อย่ามาล้มแถวนี้
อย่ามาล้มแบบนี้ แล้วใครจะอุ้มขึ้นเฮ้ย
ขอบคุณ
มี มีใครเดินทางมาไกลที่สุดไหมครับผม
อ่าจะได้ทาโร่อันนี้ไป
เหนือสุดเหนือสุด เหนือสุดมีไหมเหนือสุด ฮะ เบลเยียมเฮ้ยเบลเยียม
เหรอครับ
เบลเยียม
โอ
สวัสดีคุณแม่ครับเราเจอกันอยู่ใช่ไหมครับแม่
้
อ่า
ถือว่าไกลสุดมีรางวัลอะไรไหม ไม่น่าจะมีมาถามเฉยๆใช่
ไม่ไม่มี อ่ารางวัลเราก็หมดแล้วครับครับอยากรู้ครับอยากรู้นะครับมีไหมใต้สุดใต้สุดใต้สุด
แค่อยากรู้เฉยๆครับว่าใครมาไกลปะ
ใต้สุดมีเปล่า
อ่ะเอาเป็นเอาเราเอาเป็นภาคเลยทีเนี้ย
อ่า ขอเสียงภาคเหนือหน่อยจ้า สายเหนือสายเหนือ ด้ามขวานทองภาคใต้
อ่าคนใต้มีไหมคนใต้
นี่ คนใต้คนใต
คน้ใต้อ่ะ
อีสานมีบ่อีสาน
อ่า
เอ อ ภาคกลางร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณทุกคนอะไรคะ อะไรคะ ภาคตะวันออก บางกะดีอ๋อคนบางกะดี
อืม
เออ
ก็ดีแล้ว
ก็ดีแล้วนะ <laughs> เออชอบชอบชอบ
เออ
เดี๋ยวผมพูด แย่แย่ตลอดเลยนะเออ
เออดีละ
ยายแดงยายแดงนะครับวันนี้ดื่มได้สองแก้วแล้วนะครับโอ้ยผู้เฒ่ากินเหล้าเนาะ
อืม
เอาต้องโดนกินเถื่อคุณแม่เอ้ย
มีมีใครเอาแฟนมาไหมครับ อะไรนะครับอ๋อมีแต่พกแฟน
แฟนบวาบอ เออ โอ้ มีแต่ผัวป่ะนะอ่ะ
อ่า นั่นไง
ไหนเอ
เออ
อนี่สวีทวิทวิวดีแล้วพี่มาแล้วนานๆมาที่มาดูพฤติกรรมเขาพี่
<laughs>
มาดูพฤติกรรมว่ามาเขาเป็นยังไง เออเอออันนี้คนเยอะหน่อยอาจจะไม่ได้ใกล้ชิดหรือว่าติดกับศิลปินนิดนึงนะแต่ว่าถ้างานประมาณคนร้อยสองร้อยโอ้โหพี่ พี่ต้องมาด้วยบ่อยๆมาดูพฤติกรรมเมีย
เนี่ยมามาทำอะไร เออก็ต้องคุมหน่อยนะครับ
เออ ไม่ต้องพูด
อ๋อไม่
<laughs> ฝั่งนี้มีไหมฝั่งนี้มีไหมมากับแฟนมีไหมแต่เห็นเยอะนะเห็นเยอะนะเออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่ายินดีด้วยนะครับ
เอ อ
ยินดีด้วย
อ๋อยินดีด้วย
เออ ก็ดีแล้ว
ก็ดีแหละยินดีด้วยสำหรับคนที่มากับแฟนนะครับผมและก็ยินดีด้วย
ใช่ ไม่สำหรับคนที่โสดหรือว่าไม่มีไม่มีแฟนก็วันนี้มารับความสุขจากนุกปายใช่
อ่าขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันนะครับผมเออ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอทีมงานเซตระบบแป๊บหนึ่งนะครับผมรอทีมงานเซตระบบนะครับ
เรา
ตอนแรกว่าจะเดินลงไปนะว่าจะเดินลงไปแต่ว่ามันมันเดินยากอะนะ
ทำไม
อืม
อ่า ร้องเพลงคู่
ของเพลงคู่โอ้ย เพลงอะไรหรือเพลงคู่ ฮะ โอ้แม่นกเขาจูจูโอ้ย มาวันนี้มางานเลี้ยงกับเสียนบูเฒ่าเนาะจู
<laughs>
เอ้ย
งานคนแก่เราไม่ได้ไปเด้อ
เออเราเราไม่รับงานคนแก่พิธีกรไม่รับงานคนแก่นะครับ
<laughs> ขอโทษครับไม่ได้รู้สึกผิดอะไรหรอก
บอกแล้วครับมารอบนี้ แม่เบสจัดหนักจัดเต็มครับ <laughs> เออดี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 ชอบชอบชอบ
โอ้ได้เงินด้วย
ว้ายมันจิก
ขอบคุณครับ
จิกคนได้เงินตัวนี้โอ้
ขอบคุณครับ
โอ้
อ๋อ
โอ้
อาจจะยังครับ
ยังอะไรฮะ
ยังไม่อ่าน
<laughs> นี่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 ดีดี ดีเลย ดีเลยดี
อะไรนะ เอออาจจะยังนะ
เออ ชอบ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  เอาพูดกันไปเรื่อยๆครับ
อ๋อชน
ชนแก้วชนแก้วครับผม
ชนแก้วกันข้ามฝั่งเหรอ เออ
ง่ายๆนะครับผมใครอยากได้รูปกับพี่โอปอนะครับผมมีแก้วเบียร์แล้วก็เดินไปที่โต๊ะครับ อ้าวทางนี้ก็ให้เว้ยไม่เบียร์ไม่เบียร์ทางนี้ก็ให้เว้ย อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
กินอะไรเนี่ย
งั้นเราต้องลงมาแล้วแหละทั้งนั้นอ่ะ
กินอะไร อ๋ออันนี้เป็นขนมจากจากบูธใช่ไหมั
ขอบคุณคร บ
เออสองหนึ่งเด้อสองหนึ่งเด้อสองหนึ่งเด้อ
ครับ ฝั่งไหนอีกครับฝั่งไหนอีก
มีฝั่งไหนจะเกทับไหมครับ
<laughs>
อ่าโอเคโอ้ วันนี้ก็ขอบคุณร้านอาหารด้วยทุกๆบูธนะครับไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้องเต้ยโอ
โอ้ย อ่า โอ้ขอบ โอ้ข้อบคุณครับ
แลกกันไหมล่ะสามใบได้นี่
อาจจะยังเหมือนกัน
ยังไงฮะ
<laughs> ยังไม่แลก เออขอบขอบคุณครับโอเค
โอ้ย ไอทีมงานขอกระสอบหน่อยเด้อขอกระสอบหน่อยเด้อ
อ่าของพี่ป๊อป
โอ้ ได้แต่ของกิน
วันนี้อาหารอร่อยไหมครับ ได้ซื้ออยู่เนาะ โอเค
ได้แต่ของกินปานพระไว้บัดเฮ้ย เอา มาครับมาโอ้
จ้าโอเค ฝั่งนู้นเรียกได้นะ
โอ้ ไปไปเดิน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 ผ่านี่ไปเลยเราไปทักทายหน่อย
อ่า
เออเดินผ่าไปเลย
โอเคครับสาธุสาธุนะครับแม่
ชิวๆนะครับชิวๆนะครับวันนี้นะฮะชิวๆอยู่กับ
ขอบคุณครับ อ่ะ
มาครับมามามา ขอบคุณที่ต้อนรับบ้าน พี บี นะครับบ้าน พี บี นะครับ
say bye เหรอนี่ say bye แล้วเหรอ
ก็
ป๊อปป๊อป
ขอบคุณขอบคุณที่ต้อนรับบ้าน pb นะครับผม
ป๊อป
ครับ
ขอบคุณครับ มาขอบคุณครับก่อน
ครับครับแม่แม่ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้ย
ป้ามาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ขอบคุณที่เอ็นดูบ้าน
โอเค
pb นะครับ
โอ้มีแต่คนเรียก
มีแต่คนเรียกแล้วไปได้ไหมเราเรา
โอเคไปได้ เอาเราต้องเดินจริงๆเหรอ
เดินเลยเดินเลยพี่เบสอีกนาน
โอเค เออก็นานจริง
ระบบทำช้าวันนี้ โอ้ยพร้อมบอกนะครับพร้อมบอกนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทราบเป็นอย่างดีเลย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณที่เอ็นดูบ้าน pb นะ
โอ้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออว่ะ
ขอบคุณครับแม่
โอเค
แม่อ้อสุภา
เฮงๆรับปีใหม่นะครับขอบคุณครับ ไม่เอา
ใครไม่ไหวนะครับ แบงค์ไหนก็ได้ครับผมเออเออ
เอาอันนี้คือถุงเซบายเราเหรอ
ใช่
โอเค
ครับผมอ่า
เหล้าหมดเหรอ
ไหนครับโอ้หนุนพี่แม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 ่เรียกเราแม่
อ่าไปไปขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับก่อนเลยเหรอ
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่เอ็นดูบ้าน pb นะ ขอบคุณ
ไอ
ขอบคุณครับ
อันนี้สาววายสมองไหลปะเนี่ย
นี่ นะโอ้ย โอ้ย โอ้ย ครับแม่ ครับแม่สวัสดีครับโอ้ยเออขอบคุณครับ ครับเออขอบคุณครับเออ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบัคุณครับ
ขอบคุณคร บ ขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับแม่โอ้ย
ขอบคุณครับ
ไผอีกไผอีก
โอ้ย โอเคเดินได้
ใครไม่ใคร
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
แม่ขอบคุณครับ
เออ ครับขอบคุณนะครับใครไม่มีเงินสดมี คิว อาร์ code นะครับเดี๋ยวเปิดให้นะ
ป๊อปแล้วเราต้องเดินไปถึงตรงไหน
เลื่อนอ้อมขึ้นเดี๋ยวเราอ้อมอ้อมขึ้นเวทีเลยนะครับ ฮะโอเคแล้วโอเคแล้วครับผมเฮ้ยโอเคแล้วเฮ้ยเขามาตามแล้วเนี่ย
อ๋อ โอ้โห
ขอบคุณนะครับขอบคุณเดี๋ยวเจอกันกับพี่
นึกนะนึกว่าจะนานกว่านี้ขอบคุณครับ
ครับ อ่ะส่งมอบความสุขหน้าเวทีกับคอนเสิร์ตนุ๊กปาย Happy New Year ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ